นั่นนะ เสียขาว มึงมึงไปขายมึงมาไปขายมึงอยู่บ้าน
เอาก้อนน้อยนะยืมก้อนน้อย ยืมก้อนน้อยสร้างสร้างยืมก้อนน้อยเด้อเอาปัดครับปัด เออ
ได้แล้วก็เมียเด้อ
เออ
เออปัดเลยครับปัดอยู่ตรงนั้น
กระทะตัวเมียตัวเนาะ นั่นไอ้คือแล้ววะ
ครับ สาธุขออนุโมทนา ขอบคุณกับทุกเจ้าภาพทุกศรัทธา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับได้สร้างน้ำทำบุญคุณพระศาสนา
ได้บุญหลายๆ
อ่อนซ่อน บุญบ้านเท่าเนาะ นะครับบุญน้ำท่วม สังเกตว่าแต่โซฟาเนี่ยก็น้ำท่วมอะไรเนาะ โซฟาก็น้ำท่วมเป็นธรรมดาเนาะขอบคุณท่านสจประไพศรีสัจจา ถ้า